ณมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ที่ซึ่งจะพาให้ใครหลายคนย้อนกลับสู่วันวาน ความงดงามของสถานที่ และเรื่องราวอันทรงคุณค่ามากมายได้เกิดขึ้น และยังคงได้รับการอนุรักษ์สืบสานไว้เพื่อเป็นมรดกแผ่นดิน ที่นี่ที่เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร หากมีโอกาสแวะเวียนไปแถวสี่แยกเกียรติกาย ตรงเข้าไปทางท่าน้ำเกียรติกาย บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเกียรติกาย ภายในมีสถานที่สำคัญประจำท้องถิ่น อย่างพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เขตดุสิต เหมาะสำหรับการเข้าไปศึกษาความรู้ภูมิปัญญาของชาวเขตดุสิต และยังมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอยู่ใกล้กันอย่างพิพิธภัณฑ์เด็กสวนเกียรติกาย และศูนย์เยาวชนศูนย์เกียรติกาย ที่นักท่องเที่ยวจะได้ความรู้กลับไปเต็มอิ่มถึง3ที่ในคราวเดียว เขตดุสิตน่าจะได้ชื่อมาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งที่พระองค์ทรงซื้อที่ดินสวนสวยเอาไว้สำหรับประทับแรมและให้ชื่อว่าสวนดุสิต เนื่องจากอยู่ใกล้พระราชวัง เขตดุสิตเป็นพื้นที่เก่าแก่จึงมีประวัติเรื่องราวมากมายที่มีคุณค่า เป็นเหมือนเขตเมืองเก่าเมื่อมองไปทางไหนก็ทำให้ระลึกถึงความงดงามในอดีตได้ตลอดเวลา พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เขตดุสิต เป็นอีกสถานที่ที่ได้จำลองภาพสวยงามเหล่านั้นเอาไว้ ตลอดเวลาที่เข้าชมห้องต่างๆ จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศความงดงามในอดีต ที่ทางพิพิธภัณฑ์จัดไว้ ตั้งแต่สถานที่ วัฒนธรรม ไปจนถึงวิถีชีวิตชุมชน ห้องแรกของพิพิธภัณฑ์ เราจะได้รู้จักกับประวัติความเป็นมา ภาพบรรยากาศในอดีตของเขตดุสิต แผนที่เขตในอดีต และแผนที่ปัจจุบัน พระราชวังดุสิต และพระบรมรูปทรงม้า พร้อมทั้งแผนผังแสดงที่ตั้ง พระตำหนัก และสถานที่ต่างๆ ในพระราชวังดุสิต ได้แก่ พระตำหนักสวนดุสิต พระที่นั่งวิมานเมฆ พระที่นั่งอนันตสมาคม รัฐสภา วังสุโขทัย พระราชวังจันทร์เกษม พระราชวังปารุสกวัน ซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นทั้งประวัติศาสตร์ และความงดงามทางสถาปัตยกรรม ที่เราคนไทยทั้งภูมิใจและหวงแหนเป็นอย่างยิ่ง ห้องต่อมาจะแสดงศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นดุสิต รวบรวมเครื่องแต่งกายโบราณ ในห้องนี้จึงเต็มไปด้วยหุ่นชายหญิงขนาดเท่าคนจริง ในชุดเครื่องแต่งกายถูกต้องครบถ้วนตามยุคสมัยต่างๆ เช่น ในสมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงรัชกาลที่ 7 และการแต่งกายของสตรีชั้นสูง ซึ่งนับเป็นโอกาสดีที่ได้ชมจากพิพิธภัณฑ์นี้ เพราะเราคงหาชมได้ไม่ง่ายนัก รวมทั้งยังจัดแสดงภาพการประกวดรถโบราณในอดีต ซึ่งทำให้เราได้รู้จักกับรถยนต์รุ่นแรกของประเทศไทย ที่นำเข้ามาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งรถยนต์ทุกคันได้รับพระราชทานนามอันมีความหมายไปในความเป็นสิริมงคล ไพเราะและคล้องจองกันเกือบทั้งหมด ห้องต่อมาแสดงเรื่องราววิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนหลากวัฒนธรรมในเขตดุสิต ซึ่งจะบอกเล่าเรื่องโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งยังบอกเราด้วยว่าในเขตนี้มีการตีทองที่สวยงามเพื่อใช้ทำงานประณีตศิลป์ ซึ่งได้มีการนำแผ่นทองคำที่ช่างตีรีดจนบางที่สุดมาจัดแสดงไว้ให้ชมเพื่อให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนไทย และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับพิพิธภัณฑ์ของเขตเก่าแก่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานแห่งนี้ก็คือมีการแนะนำสถานที่สำคัญและศิลปวัฒนธรรม เช่น วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารเป็นวัดที่รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นผู้ทรงออกแบบก่อสร้างพระอุโบสถและถาวรวัตถุ มีสิ่งสำคัญในวัดเช่น พระอุโบสถที่มีสถาปัตยกรรมงดงามมาก ใช้หินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ในการก่อสร้าง มีพระพุทธชินราชจำลองประดิษฐานเป็นพระประธาน พระที่นั่งทรงผนวดซึ่งรื้อมาจากบริเวณพุทธรัตนสถานในพระบรมมหาราชวัง ศาลาบรรณรสภาค และพระที่นั่งทรงธรรม ซึ่งทั้งหมดล้วนงดงามและมีที่มาควรค่าแก่การศึกษาเยี่ยมชมครับ
ก็ได้เขียนเลยได้สุดยอดเลย
นอกจากวัดและพระราชวังแล้ว เขตดุสิตก็ยังเป็นที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวในใจของเด็กๆทุกคน เนื่องจากเป็นสวนสัตว์แห่งแรกของไทย นั่นก็คือ สวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินวนานั่นเองครับ สวนสัตว์ดุสิตมีพื้นที่ประมาณ 118 ไร่ และเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ใจกลางเมือง มีการดำเนินงานเพื่อวัตถุประสงค์ทางด้านการอนุรักษ์ และการขยายพันธุ์ของสัตว์ ด้านการให้การศึกษา และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจสำหรับประชาชน ในสวนสัตว์ดุสิตมีสัตว์ป่าทั้งสัตว์ในประเทศและต่างประเทศมากกว่า 2,000 ตัว เปิดดำเนินการมาแล้วกว่า 73 ปี มีผู้ใช้บริการเฉลี่ยมากกว่า 2 ล้านคนต่อปี เดิมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของพระราชอุทยานสวนดุสิต โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนส่วนพระองค์ และทรงนำกวางดาวฝูงหนึ่งจากชวา มาเลี้ยงรวมกับสัตว์อื่นๆหลายชนิด ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 คณะรัฐบาลนำโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานสวนดุสิตให้เทศบาลนครกรุงเทพมหานคร ดำเนินการจัดสร้างเป็นสวนสัตว์ และเป็นที่พักผ่อนของประชาชน และให้ชื่อว่าสวนสัตว์ดุสิต ซึ่งชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าเขาดินวนา ปัจจุบันนี้ภายในสวนสัตว์ นอกจากจะมีสัตว์ต่างๆมากมายแล้ว ก็ยังมีบริการรถไฟเล็ก ไว้บริการนักท่องเที่ยวสำหรับเที่ยวชมทัศนียภาพรอบๆสวนสัตว์ มีจักรยานนาวา มีร้านขายของที่ระลึก และมีร้านอาหารไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ นอกจากนี้ในพิพิธภัณฑ์ยังจัดแสดงสถานที่สำคัญอื่นๆอีกมากมาย เช่นโบสถ์เซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ บ้านพิษณุโลก หอสมุดแห่งชาติ ตึกไทยคู่ฟ้า และสวนสัตว์ดุสิต ซึ่งก็มีภาพและเรื่องราวบอกเล่าอย่างน่าสนใจ หากทำความรู้จักจากภาพถ่ายและเรื่องราวในพิพิธภัณฑ์แล้วยังไม่อิ่มใจ นักท่องเที่ยวก็สามารถไปเยี่ยมชมสถานที่จริงได้ง่ายๆ เนื่องจากแต่ละจุดอยู่ไม่ห่างกันมากนะครับ แม้อดีตไม่อาจหวนคืน แต่การได้มาเรียนรู้อดีต พร้อมๆกับทำความรู้จักปัจจุบันไปด้วย ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เขตดุสิตเช่นนี้ อย่างน้อยก็จะทำให้คนรุ่นใหม่รู้จักและรักบ้านของตนเองมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ